เก้า
สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกับเอกมะขาว FM 99 นะครับเจอกันวันนี้พฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม 2566 นะครับโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในยุโรปยังมีศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกให้คอบอลได้ลุ้นนะครับวันนี้เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกก็จะเล่นกันครบทุกคู่เลยนะครับส่วนเกมที่ผมเลือกมาวิเคราะห์ฝากคอบอลก็คือเกมที่ตูรินนะครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับไฟบวกคู่นี้คิกออฟกันในช่วงเวลาตี 3ตรงนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ฝากคอบอลไว้อีกเช่นเคยฝากไว้ทุกวันทุกคลิปนะครับ @eak99 นะครับ @eak99 คอบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับเข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันแบบ VIP นะครับเข้ามาทักทายสอบถามเรื่องราวของฟุตบอลก็มีแอดนำหน้าด้วย @eak99 นะครับ @eak99 ลุ้นสนุกเชียร์มันๆไปกับเอกม้าขาวอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับสถานการณ์ของทั้ง2ทีมครับยูเวนตุสในรอบที่ผ่านมารอบเพลย์ออฟก็ผ่านน้องทีมจาก ลีกเอิงฝรั่งเศสมาแบบสบายๆนะครับส่วนไฟบวกก็เป็นทีมที่อยู่ในโซนบนของศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันปีนี้ก็ถือว่าผลงานดีมาตรฐานดีมากสำหรับทางด้านไฟบวกครับยูเวนตุสเองฟอร์มหลังๆเริ่มดีขึ้นมากนะครับเกมล่าสุดที่ผ่านมาในศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีก็บุกไปแพ้โรม่ามา 0-1 จริงๆก่อนหน้านี้ก็ชนะรวดมา3เกมส่วนไฟบวก5เกมหลังไม่แพ้เลยนะครับ นัดล่าสุดบุกไปเสมอกลัดบัก 0-0 เสมอมา2เกมติดสำหรับทางด้านไฟบวกถ้าดูชื่อชั้นแล้วยูเว่ดูดีกว่าเยอะนะครับอาจจะชื่อชั้นของทีมใหญ่เล่นในบ้านแล้วก็ตัวซูเปอร์สตาร์อยู่กันครบมาวันนี้เองนักเตะที่เจ็บไปก่อนนั้นนี้ครับมีเดเชโยมีทางด้านอเล็กซานโดแล้วก็อาคาริอุสมีลิกนะครับแต่กลุ่มกำลังตัวอื่นแนวรุกก็มีทางด้านอังเคลดิมาเรียวลาโฮวิชก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ก็แน่นเลยนะครับมี ทางด้านลาบิโอครับเล่นร่วมกับทางด้านปาเรเดสมีคอสติดมีทางด้านกัวราโด3เซนเตอร์แบ็กมีโบนุชีเบรแมร์แล้วก็ทางด้านดานิโลประตูเป็นเจสนี่ก็น่าจะเป็นชุดนี้ส่วนทีมเยือนไฟบวกแกนหลักครับแนวรุกก็จะมีแกโกริชเล่นร่วมกับแพตเตอร์สันตรงกลางมีโดอันมีฮอฟเฟอร์แล้วก็มีทางด้านกริฟโฟที่จะได้ลงเล่นส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวนะครับมีทางด้าน ฟิลิปไลเนอร์เล่นกับมัตเทอัสกินเทอร์นะครับก็มาในชุดที่ดีที่สุดนะครับดูชื่อชั้นแล้วยูเว่ดีกว่าเยอะนะครับเกมแรกเล่นที่ตูรินด้วยถ้ายูเว่ต้องการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ8ทีมสุดท้ายต้องกดไฟบวกให้ได้ในเกมนี้แต่ถ้าไปเยือนที่เยอรมันอาจจะเหนื่อยครับผมช่วยด้วยแนวรุกที่มีวลาโฮวิชมีอังเคลดีมาเรียที่ฟอร์มดีแบบนี้ผมว่าอย่างแย่ ทางด้านยูเวนตุสน่าจะเฉือนเอาชนะไฟบวกไปได้นะครับนี่คืออย่างแย่ผมว่าน่าจะเฉือนได้ถ้าเล่นไปแล้วรูปเกมเข้าทางของยูเวนตุสหรือว่าไฟบวกจะมาเปิดแลกกันหมัดต่อหมัดความเด็ดขาดผมว่าเจ้าบ้าน น่าจะดูดีกว่าเยอะความคมของวราวิชความสามารถเฉพาะตัวของอังเคิลดิมาเรียผมว่าวันนี้จะเล่นงานแนวรับของทางด้านไฟบวก ได้แน่นอนนะครับ 1-0 มีเป็นอย่างน้อยให้คอบอลลุ้นไปที่ลูกที่2เราเชื่อว่าวันนี้ยูเวนตุสน่าจะทำได้นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ฝากไว้ด้วยนะครับรายการเดียวกันยูโรป้าลีกจะเล่นกันในช่วงเที่ยงคืน 45 ยูนิโอนเบอร์ลินครับเจอกับเซงกิลัวครับทีมดังจากทางด้าน เบลเยียมผมว่าวันนี้ยูนิโอนเบอร์ลินครับเป็นทีมที่ฟอร์มดีในบ้านมาตรฐานดีเป็นทีมที่ในบ้านฟอร์มแกร่งมากเจอทีมที่ชื่อชั้นดูเป็นรองแบบนี้ยูนิโอนเบอร์ลินไม่น่าปล่อยให้หลุดมือไปได้ผมเชื่อท้ายที่สุดแล้วยูนิโอนเบอร์ลินน่าจะเอาชนะเซนกิลัวไปได้ไม่ยากครับวันนี้2คู่ที่ให้เชียร์เจ้าถิ่นทั้งคู่เลยนะครับยูเวนตุสกับทางด้านยูนิโอนเบอร์ลินครับ @EAK99 อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ